สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาหัดร้องเพลงวันเกิดของประเทศนอร์เวย์กันนะคะ d e n นอชเกบุชดักส์สังเง้นฮิร a าฟไดเชิญค่ะเรามาเริ่มร้องตั้งแต่ช้าๆก่อนนะคะแล้วค่อยเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มเลยค่ะฮิร่าฟไดสมฟิลและดิดโอยาไดวินวิกาตูเลระ Alle i ring omkring deg vil stå og se. Nå vil vi marsjere. Bukke, nikke, neie, snu oss omkring. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg å gjette alle g-ting. Og si meg så hva vil du mere? Gratulere. Hurra for deg som fyller ditt åja ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vil stå og se, nå vil vi marsjere. Bukke, nikke, nei, nice, snu oss omkring, danse for deg med håp, og sprett og spring. Ønsker deg at hjertet alle koer ting, og si meg så hva vil du mere. กราตุเลระเร็วเลยค่ะฮูราโฟไดสมฟิลและดิดโอยาไดวินวิกราตุเลระอันแลอเอริงอมคริงไดวิสโตเซโนวิลวีมาเชระบุกนิกนายสนืออสอมคริงดันเซฟอดไดไม่พบออสเพรสออสปริงอันสกไดอับยัตตาอันและกัวติ้งออซีไมโซวาเวลดูเมระกราตุเลระ ฮิรัฟไดสมฟิลและดิทโอดเป็นเพลงวันเกิดของชาวนอร์เวย์แต่งโดยมาเกเตดมุนเทีซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านเพลงนี้นิยมมากและมักใช้ในวันเกิดและเพลงนี้ปรากฏครั้งแรกเมื่อปีคศหักราช1 9 1 1มาดูความหมายของบางคำในเนื้อเพลงนะคะเมื่อเรากล่าวถึงคำเหล่านี้เราจะทำท่าด้วยคือโอมาเฉะคือการกระทืบเท้าเดินคล้ายทหารโอบุกเกะสำหรับผู้ชายก้มและมืออยู่ที่หน้าอก โอนิกเกคือการพยักหน้าและโอน่ายสำหรับผู้หญิงคือการถอใสายบัวนั่นเองค่ะดี๋คิดว่าเพลงนี้ก็สำคัญสำหรับพวกเราคนไทยนะคะเราจะได้ไม่ต้องร้องเพลง Happy Birthday ทุกครั้งไปพยายามหัดร้องและจำให้ได้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ